สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addict ครับ แล้วก็วันนี้ครับมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราได้ แนะนำ monster 3ดาวธาตุไฟที่น่าปั้นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นธาตุน้ำบ้าง ก็จะมาดูกันนะครับว่าธาตุน้ำมีตัวไหนที่น่าปั้นบ้าง ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเช่นเคยนะครับ ใครที่มี อะไรแนะนำที่เด็ดกว่านี้แบบว่าเฮ้ยผมเล่นตัวนี้เจ๋ง ก็ลองมาแชร์กันครับ อันนี้ผมเอาจากประสบการณ์ที่ได้ลองเล่นเองบ้าง แล้วก็คนใกล้ตัวเล่นนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ตัวแรกแฟรี่น้ำครับ เป็นมอนตัวแรกที่ทุกคนได้มาเมื่อเริ่มเล่นเกม Summoners War ครับ ถ้าสำหรับมือใหม่ช่วงแรกๆ ก็จะเป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะ สามารถใช้ เพื่อผ่านด่านเพื่ออะไรพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวทั้งโจมตีได้แรงตีแรงแล้วก็ มี heal อะไรพวกนี้ เมื่อ awake แล้วแฟรี่น้ำก็จะมี skill ที่น่าสนใจคือ skill 3ครับ แช่ อันนี้อยู่ไหนวะ ที่นี่ผมเคยทำขึ้นมาถึง5ดาว นะครับ เอ้าทำไมผมไม่มี fairy อ่ะ เคยมีแล้วนี่นะ ใช่อย่างนั้นนะเนี่ยครับ ก็จะมี skill หลับครับ ไม่ได้แช่พูดผิด ทำให้หลับศัตรู2 turn นะครับ ส่วน skill แรกก็มีโอกาสติด freeze 20% ซึ่งอัพเต็มก็เพิ่มมาประมาณ 40-50% มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็ได้ leech resistance นะครับ 20% ตัวนี้สำหรับมือใหม่ครับ ถ้าใครที่เล่นมาสักพักมีตัวที่ดีกว่านี้แล้วก็ข้ามไปก็ได้ครับ ต่อมาฮาปี้น้ำ ตัวนี้ส่วนตัวไม่ค่อยมีข้อมูลของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยจะเล่นด้วย เพราะว่า skill ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ถัดมาครับหมีน้ำวอลแบร์น้ำนะครับ เพื่อนๆมันนี่ น่าเล่นมาก ไม่ว่าจะเป็นหมีมืดหมีลมนะครับ แต่ว่าหมีน้ำ <laughs> ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจเท่าไหร่ ช่วงที่เริ่มเล่นเกมแรกๆ ก็อาจจะมีคนปั้นบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีความถึก พอตายแล้วมันก็จะชุบขึ้นมาได้1ครั้งนะครับ แต่ว่าเมื่อมันไม่มี damage มันก็เป็นแค่กระสอบทรายเท่านั้นครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ อินุกามิธาตุน้ำ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่น เท่าไหร่ เจอในหอคอยมันอาจจะเก่งนะครับ มันตบที ร้องเลยครับ มีเคาน์เตอร์ แต่ใช้งานจริงผมว่าสู้อินุไฟไม่ได้ครับ อินุไฟกับแสงนี่ เด่นที่สุด หน่อยกดผิดครับ ต่อมาเซอร์เพนธาตุน้ำครับ ตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยมีข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่เคยเหลียวแลมันเลย หน้าตามันก็ดูไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ ธาตุนี้ ดูจาก skill แล้วไม่ค่อย work ครับ ที่เคยอ่านนะเซอร์เพนตระกูลเซอร์เพนก็จะมี เซอร์เพนลมครับที่น่าปั้นเป็นตัวแทงได้แทงธาตุไฟ ตัวนี้ขอข้ามไปแล้วกันครับ โกเลมธาตุน้ำ จริงๆ skill มันก็พอใช้ได้นะ แต่ว่ามัน stat มันค่อนข้างช้า บวกกับว่า โกเลมแสงน่าเล่นที่สุด นะครับ อันนี้มันจะมีท่าแช่อยู่ มีโอกาสติด 50% นะครับ passive ก็จะเป็น ตัวตีเบา แต่ ไม่แนะนำครับ อาจจะไว้ฟาร์มพวกไฟมอนได้นะฮะหรือถ้าใครมีไอเดียเกี่ยวกับโกเลมน้ำดีๆก็มาแชร์กันครับ กิฟฟอนธาตุน้ำครับ ก็จะ คล้ายๆกับโกเลมแสงคล้ายๆกับโกเลมน้ำคือ ถูกมองข้ามนะครับ เพราะว่า skill ไม่ได้น่าสนใจเท่าลมกับไฟ คนก็ได้มาก็จะมักจะเป็นอาหาร เพื่อเพิ่ม skill ให้เพื่อนๆมันนั่นเองครับ ก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกัน นะครับ Inferno น้ำ ตัวนี้ก็ น่าสนใจที่ skill นี่เลยครับอะดรีนาลีน ก็จะเป็นการ อะไรอะเขาเรียกว่า buff เร่งเกจให้กับเพื่อนเราทั้งหมด 50% เลยนะครับ เกจฟ้าแถมยังมี buff ติดหัวที่เป็น buff crit rate อะครับ 3 turn ด้วย ก็ส่วนใหญ่จะมีช่วงหนึ่งคนจะใช้เจ้า Inferno น้ำเนี่ยครับทำ speed สูงๆเลย 140 150 ไปกับพวกมังกรไฟอย่างเงี้ย combo คู่แบบ Inferno น้ำเร่งสลัดน้ำตามมาครับ เปิด buff แล้วก็พวกมังกรไฟพวกโจ๊กสัตว์ก็จะโหดมาก แต่ว่าก็ต้องทำ speed ให้ได้สูงๆ แล้วก็หา combo ที่เป็นตัว damage ครับ ซึ่ง การใช้งานของมันก็จะเน้นพวกการ Arena Guild War นะครับ ใครมีทีมที่แบบ มังกรไฟอะไรอย่างนี้ก็ลองปั้นมาได้ครับ แต่ว่าค่า base speed พื้นฐานมันอาจจะต่ำไปหน่อย ก็ต้องเร่ง speed ด้วย rune กันเยอะหน่อยนะครับ คนถึงนิยมใช้กิฟกันมากกว่า ข้อดีคือดีกว่ากิฟตรงที่มันจะได้ buff crit rate นั่นเองครับผม ให้เราติด crit rate ติด cri มากขึ้นง่ายขึ้น โอเค ก็น่าสนใจในระดับหนึ่งครับ ต่อมาครับ High Element High Elemental ธาตุน้ำนะครับ หรือธาตุขั้นสูง <laughs> ตัวนี้ ถ้าจะให้เล่นคนจะเล่นไฟกันมากกว่านะครับ เพราะว่ามี buff skill 2จริงๆ เหมือนกันเลยนะ Tectonic Shift เนี่ย skill 2จะเหมือนกับธาตุไฟเลย แต่ว่าตัวนี้มันไม่มี buff ไงครับ ไฟมัน buff ด้วยตัวเองแล้วก็ ยิงได้เลยนะครับ ก็ข้ามไปดีกว่าผมว่า แบแมนธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้ ก็จะ ไม่ค่อยน่าสนใจในความคิดผม มันไม่มี skill อะไรที่แจ่มๆเลยนะฮะ ธาตุอื่นยังน่าเล่นกว่าธาตุลมยังมี buff ดาบ ธาตุมืดอะไรยังมี buff ดาบนี่ไม่มีเลยครับ ยืนถึกไปอย่างเดียว ข้ามไป werewolf ธาตุน้ำ ก็จัดเป็น ทีเด็ดอีกตัวหนึ่งเลย ถ้าใครไม่มีธาตุแสงตัวนี้ก็ยังพอทดแทนได้นะครับ เพราะว่าอ่ะมาดู skill กัน skill เนี่ยครับ Shred ใช่ป่ะอ่านว่าเชดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็เป็นการโจมตีศัตรู3ครั้ง นะครับ แล้วก็มีโอกาส 35% ต่อฮิตนะครับ ที่จะทำให้ศัตรูเกราะแตก 3 turn ด้วย แล้วก็ค่าความแรงของท่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับ Max HP ของ Wolf คล้ายๆ Wolf แสงเลยครับ แต่ว่าฮิตจะน้อยลงมา แล้วก็ไม่ลบ buff แต่ว่าจะได้เกราะแตกมาแทนนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ cooldown มันจะ4 turn ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Wolf แสงจะอัพเต็ม cooldown น้อยกว่านะครับ แต่ว่าใช้แทนกันได้ skill 2ก็มี heal ครับ ก็ heal หมู่พร้อมกับ buff speed 2 turn อัพเต็มก็เหลือ3 turn เหมือนวูฟแสงเลย skill แรกก็เหมือนกันครับ ตัวนี้คนก็ นิยมเล่นกันเอาไว้ทั้งช่วยใน guild war ได้ พอสมควรเลยนะครับ หรือว่าจะลงหอ ก็ได้ครับเพราะมีเกราะแตกมีห้าม heal อะไรเงี้ยเวลาเจอบอสผู้ชาย ก็ยังมี heal ในตัวด้วย ก็ค่อนข้างครบเครื่องครับ ถ้าจะเล่นจริงก็ ใส่พวก Extra Turn นะครับ แล้วก็ใส่ HP เยอะๆไปเลย HP 3 ช่องเลยก็ได้ หรือจะมีแนวไหนก็ลองปรับเปลี่ยนดูครับ ต่อมาตัวอะไรดี ตอนนี้เรามีที่หน้าปั้นมี 2 ตัวนะ Inferno กับวูฟแสงที่ผ่านมา อเมซอนน้ำ ก็ ถ้าช่วงเริ่มเล่นเกมใหม่ๆอ่ะตัวนี้ก็เป็น ตัวเริ่มเล่นที่โอเคเลยนะ เก่งใน arena ในระดับหนึ่ง เพราะว่ามี skill หมู่ที่ลดเกรดได้ แล้วก็ยิงติดแข็งอะไรพวกนี้ แต่ว่าในยุคนี้ผมว่า ข้ามมันไปดีกว่าครับ มันใช้งาน ไม่เก่งเท่าตัวใหม่ๆนะฮะ แมวธาตุน้ำตัวนี้เป็นตัวฟิลครับ <laughs> ความสามารถของมัน จริงๆ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้สนใจไม่เคยคิดจะเล่นเลยนะครับ พวกแมว ก็ขออนุญาตผ่านแล้วกันครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพีชไฟเอ้ย พีชน้ำพูดผิดพีชน้ำตัวนี้ก็เป็นลูกรักอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่ ใช้งานค่อนข้างบ่อย แล้วก็ใช้ดีมากๆ เป็นตัวแท้งขั้นเทพเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ด้วย skill ของมันอย่างที่เคยรีวิวกันไว้ Mana Shield ก็จะสร้างโล่ที่มี สามารถรับ damage ได้ 20%จาก Max HP ของตัวมันเองนะครับผม อันนี้อย่างพิษน้ำของผมเลือดประมาณ 38,000 ก็สัก 40,000 อย่างเงี้ย ก็จะสร้างโล่ ขึ้นมานะครับ ได้ประมาณเกือบ 8,000 รับ damage ได้ 8,000 นะครับ ก่อนโล่แตก ซึ่งไอ โล่ของมันอะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อโดนโจมตี critical นะครับ ก็เอาไว้รับ damage จากพวกลมได้ ซึ่งผมการใช้งานก็ อย่างที่เคยใช้ให้ดูครับ เอาไปตี guild war อย่างเงี้ย เจอพวกที่ไม่มี heal เราเอาพิษน้ำไปยืนสวยๆ ยืนทนยืนถึกนะครับ ค่อยๆตีไป อาจจะช้าหน่อยแต่ว่า เราชัวร์ครับ อันนี้ก็มี heal เหมือนพิษไฟเลย skill แรกก็โจมตีพร้อมดูดเลือด นะครับ ใครมีก็ ลองปั้นมาได้ครับ ไว้เป็นตัวแท้งอาจจะใช้ในการ arena คือใช้กันบ้านได้ครับ ช่วงท้ายๆทำให้คนขี้เกียจตีนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาท้ายๆเนี่ยอยากจะบุกกันเร็วๆไง แต่พอมาเจอพิษน้ำอย่างเงี้ยโลเด้งกิ้งกิ้งกิ้ง ตีไม่ตายเสียเวลานะครับ ถัดมาครับ Magical Archer ธาตุน้ำขออนุญาตข้ามแล้วกันไม่เคยเล่นครับ ตัวนี้แถมไม่มีคนใกล้ตัวเล่นด้วย Bounty Hunter ธาตุน้ำก็ตัวนี้จริงๆ skill น่าสนใจนะ skill เนี่ย Ready to Ambush นะครับ จะเป็น เหมือนของกิฟลมเลยนะครับ เพิ่มเกจฟ้าให้เพื่อนตัวเองทั้งหมด แล้วก็เพิ่ม Attack Speed นะครับ2 turn แต่ว่า ด้วยความที่ Base Speed อ่ะมันน้อยกว่ากิฟลม นะครับ คนเลยเล่นกิฟลมกันมากกว่า นะฮะ ถ้าจะเล่นเล่นได้ไหม ผมว่าก็พอเล่นได้ แต่ถ้าเล่นกิฟลมจะ ดูคลาสสิกกว่านะครับ ตัวนี้เคยมีคนเล่นเก่งๆเหมือนกัน อันนี้ผมไม่ค่อยมีข้อมูลก็ต้องขออนุญาตข้ามตัวนี้แล้วกันครับ ใช้แทนกิฟ ลมได้ นะครับ ต่อมา Imp Champion จริงๆ skill 3เนี่ยผมเคยอ่านแล้วมันดูน่าสนใจมากเลยนะ Whip Out โจมตีศัตรู random 5ครั้งนะครับ มีโอกาสตีแบบ ทะลุเกราะ 25% เหมือนอมวยมืดนะครับ 5 ทีด้วย ไม่รู้ว่าแรงไหม แต่เนื่องจากมันมีธาตุน้ำไงครับ มันก็จะแบบตีพวกลมไม่เข้าสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ปั้นนะครับ ไม่กล้าปั้นขึ้นมากลัวเสียเวลา ใครที่เคยเล่นเจ๋งๆ ลองแชร์ดูได้ครับ แม่มดน้ำโหตัวนี้ไฮไลท์เลยครับ ต้องมีกันแทบทุกบ้านเลย เป็นตัวที่เอาไว้ เป็นตัว key สำหรับดันมังกรเลยนะครับ มังกร B10 สำหรับผมนะ แล้วบางคนก็ใช้งานใน arena ด้วยครับ เพราะว่ามันมีbuff ขั้นเทพอยู่ด้วยค่าเนี่ยครับ อันนี้ต้องไปดู รวมผมก็ได้ ของผมอาจจะยังไม่ 6 ดาวนะครับ แต่แค่นี้ก็ใช้ลุยมังกร B10 ได้อยู่ทุกวัน เนี่ยครับ skill 3ของมัน Spell of Strengthening นะครับผม จะเป็นการเพิ่ม buff ดาบและ buff โล่2 turn นะครับ พร้อมกับเร่งเกจสีฟ้าเกจฟ้าครับ 20%ด้วย ก็เหมือน buff ทีเดียวแล้วก็เร่งเกจให้เพื่อนออกตัวด้วยครับ ใช้กับทีม speed ดีมากๆ skill 2 Throat Poison นะครับ ก็เป็นการโจมตีแบบพร้อมกับลบ buff แล้วก็จะติด buff ไอห้ามติด buff ครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เนี่ยครับอัพเต็มก็cooldown ลด แล้วก็มีโอกาสติดกลายเป็น 100%เลย skill แรกโจมตีพร้อมกับมีโอกาสติดพิษนะครับ การใช้งานของผมก็คือ เอาไว้ลงมังกร นะครับ แต่ถ้าทำ speed ได้สูงๆก็ combo กับพวกทีม speed ได้ครับ เร่งลากให้กิฟเร่งก่อนทีนึง แล้วก็แม่มดลากตาม พวกโจ๊กสาดไปเลยครับ เป็น combo ที่เจ๋งอยู่ ตัวนี้น่าปั้นมากครับควรมีติดบ้านไว้ เปิดได้ก็ยังไม่ควรกินนะครับ rune ที่ใส่ จริงๆใส่ swift ไปเลยครับ เน้น speed ไปเยอะๆ 120 130 ได้ยิ่งดีครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้บุก นะครับ ผมก็เลย ใส่เป็น Extra Turn เอาไว้ลงมังกร นะฮะ ต่อมา แม่มดน้ำไปแล้ว Grim Reaper น้ำ ตัวนี้ จริงๆอาจจะดูไม่ค่อยน่าเล่นนะ แต่ถ้ามาอ่าน skill แล้วอะ เหมาะสำหรับการลงพวกหอ hard มากๆเลย นะครับ เพราะว่าถ้าพิษของมัน หอ hard นี่ทุกคนจะรู้กันดีว่ามอนจะเลือดเยอะตีแรง แล้วก็ต้องพยายามหยุดให้ได้ แล้วก็ฆ่าด้วยพิษ นะครับ นี่คือ trick ของหอ hard ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ได้ครับ ถ้าเนี่ยปากกู <laughs> ปัก นี่ครับก็จะเป็นการทำให้ศัตรูติดพิษ ตัวนี้ผมมี6ดาวครับ ลืมบอก กิมอยู่ไหน นี่ อันนี้ครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษ2หัวกะโหลกนะครับ เป็นเวลา2 turn แล้วก็เนี่ยโอกาสติด 100% เลยถ้าอัพ skill เต็ม แล้วก็มี cooldown แค่3 turn นะครับ แต่ตรงนี้จะไม่สร้าง damage ซึ่งเหมาะมากๆเลย แล้ว skill 2ก็มีเป็น skill Frozen Soul นะครับ โจมตีพร้อมกับทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง1 turn นะครับ แล้วก็ติด slow อีก3 turn ก็อย่างที่บอก skill นี้ก็ยังเหมาะในหอ hard อีก อัพเต็มก็ cooldown เหลือ3 turn ครับ skill แรกก็เป็นโจมตีธรรมดาครับ ถ้าศัตรูตายมีโอกาสได้ ตีต่ออีก turn นึงนะครับ เนี่ยกริมน้ำ ถ้าถามว่าจะใส่ rune อะไร ถ้าจะไปลุยหอก็ extra turn เลยครับ ช่อง2ใส่เป็น speed ช่องนี้ใส่เป็นเลือดจะดีกว่าครับ อันนี้ไม่มีฮะ แล้วก็ใส่เป็น accuracy ช่อง6นะครับ ซึ่งตอนแรกผมเล่นตัวนี้แหละ แต่ผม ได้กริมมืดมา ผมก็เลยไปปั้นกริมมืดแทน rune ก็เลยจะมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ แต่กริมมืดยังไม่สุดเท่าไหร่ กริมมืดเดี๋ยวไว้ค่อยว่าดีวันนี้เราอยู่กับธาตุน้ำนะครับ ก็ปั้นได้ครับ ระหว่างกิมน้ำกับกิมมืดผมว่าใช้ดีพอๆกัน กิมมืดอาจจะมี stun หมู่ถ้าติดพิษ นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีหยุดชัวร์ๆแล้วก็ติด slow ด้วย คือ skill 3มัน ก็น่าสนใจดีครับ ออกมานะครับ ถึงไหนแล้วเอ่ย กิมไปแล้ว Living Armor นะครับ หรือเกาะน้ำตัวนี้ส่วนใหญ่น่าจะไปเป็นอาหารให้กับ ธาตุลมนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็มีเนี่ยครับความน่าสนใจคือมันจะไม่ติดพิษ เลย ผมเห็นเคยมีคนเอาไปใช้ลงมังกร B10 นะครับ ใช้พวกนี้ประมาณ 3-4 ตัว แล้วก็ อะไรวะนอกจากไม่ติดพิษเวลาโดนตีนะครับ จะ ทำให้ศัตรูติดสโลว์ด้วย มีโอกาส 50% นะครับ อันนี้มันค่อนข้างเฉพาะทางไปหน่อย ผมว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยเนาะ ต่อมาครับ ขี้เมา คุณลุงตัวธาตุนี้ผมไม่มีความคิดเห็นเลยครับ ทุกธาตุเลยผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเลย ขออนุญาตข้ามละกันฮะ มิโนทอรุส ธาตุน้ำ มิโนทอรุสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะสักธาตุหนึ่ง เพราะว่า skill มันก็ดูด้อยๆ อย่าง skill แรกเนี่ย Provoke ใช้ golem ยังจะดีกว่านะครับ ความเห็นส่วนตัวนะฮะ ย้ำอีกที ก็ข้ามแล้วกันครับ ไอเคแสไอเค เคน้ำ ไอเคตระกูลไอเคผมให้ธาตุแสง น่าเล่นนะครับธาตุลมก็พอเล่นได้ ไว้ฟาร์ม ธาตุน้ำนี่ก็ไม่มีไอเดียเลยครับ ไม่มี skill โจมตีแรงๆเลย อาจจะไว้แท้งธาตุลม นะครับ อันนี้ก็ไม่ขอแนะนำครับ ยกเว้นคนที่จะมีวิธีเล่นก็มาแชร์กันได้ นายพรานธาตุน้ำ Beast Hunter อันนี้ไม่รู้ skill เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ ไม่มีคนใกล้ตัวเล่นด้วยก็เลย ไม่รู้จะแนะนำยังไงครับ Penguin Knight นะครับ หรือเจ้านี่หน้าตาเหมือนโพโลโลเลยครับ น่ารักมาก แต่ว่าเท่าที่อ่าน skill นะครับ ผมว่าธาตุลมจะน่าสนใจที่สุด เพราะว่าจะเห็นคนเล่นกันด้วยนะธาตุลมเอาไว้ลงหอ hard อะไรกัน มี skill ที่แบบว่าลด cooldown ท่าต่างๆ ให้เพื่อนทั้งหมดหนึ่ง turn นะครับ แต่ว่าเจ้าธาตุน้ำนี่ผมอ่าน skill แล้วก็ยังดู ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ขออนุญาตผ่านไปแล้วกันครับ แต่อย่างที่บอกนี่มันคือความเห็นส่วนตัวนะ ใครที่เล่นแล้วเจ๋งก็มาแชร์กันได้ครับ ส่วนตัวนี้ครับ Battle Mammoth ครับ ช้างน้ำ ก็ถ้าใครเปิดได้ควรจะมีติดบ้านเอาไว้เลยครับ ช้างน้ำ skill เจ๋งมาก เริ่มกันที่ skill แรกเนี่ยครับ Train Skin ก็คือ ถ้า ยังไงอ่ะถ้าศัตรูโจมตีเราไม่ถึง 20% ของ Max HP นะครับ มันก็จะ damage จะลดลงครึ่งหนึ่งเลย อย่างเช่นถ้าช้างเราทำเลือดใส่เยอะๆเลือดสัก 30,000 ถ้าศัตรู damage ไม่ถึง 6,000 มันก็จะลดลงไปอีก ถ้าทำได้ 5,900 อย่างเงี้ย ก็จะ damage จะลดเหลือ 2,800 นะครับ ก็เป็นตัวแท้ง ชั้นดีเลย และแถม skill 2เนี่ยครับ มีการ Polar Law นะครับ ถ้า heal heal หมู่พร้อมกับ buff โล่2 turn นะครับ skill แรกก็พุ่งชนและติด provoke 1 turn ด้วย ตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วครับ สามารถดูเพิ่มเติมได้เลย นะฮะถ้าแนะนำ rune ที่ใส่ ก็จะเป็น Extra Turn ครับ แล้วก็ใส่ HP ล้วนเลยทั้ง 3 2 4 6 นะครับ แล้วก็ทำอะไรเดียออฟลองก็เน้นพวก def ไว้หน่อยมี speed สักนิดนะครับ ขอแค่ทำเลือดเยอะๆ ก็จะเป็นตัวชนชั้นดีนะครับ combo ก็เอาไปใช้ ใน Guild War ได้ อย่างที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ใช้กับคอนลม หรือว่าจะเอาไปลงหอ hard ก็ใช้ได้ดีเลยครับ คอย provoke ศัตรูไว้ แล้วก็คอยแทงได้ด้วย นะครับ น่าปั้นมากครับตัวนี้ 6 ดาวเลย ถัดมาครับคาวเกอร์ตัวนี้มันต้องใช้แต้มกิลเปิดนะครับ ผมก็ยังเปิดไม่ได้ ได้ลมมาไม่น่าปั้นเลย ตัวเนี้ยก็ ที่เห็นคนปั้นก็คือเอาไว้ใช้ลงดันเนโครโพลิส B10 ได้นะครับ ถ้าได้มาก็ปั้นสัก5ดาวก็ลงไหวแล้ว เพราะว่ามีแต่ท่าโจมตีหลายๆฮิตทั้งนั้นเลย แถมอันเนี้ยโจมตี6ฮิตมีโอกาสติดพิษด้วย พิษรัวๆนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีข้อมูลแต่ว่าน่าปั้น ฉลาม ธาตุน้ำครับ ตัวเนี้ย ก็จะมีทีเด็ดอยู่ที่ skill 3ก็คือถ้าฆ่าศัตรูได้นะครับ เป็น passive skill นะถ้าฆ่าศัตรูได้ก็จะเหมือนเพิ่มเลือดให้ตัวเอง ก็เหมาะกับการฟาร์มครับ ส่วนการใช้งานใน arena อะไรพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เคยเห็นคนเอาไปฟาร์มพวกไฟมอน Hell ได้อยู่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเฉพาะทางอะ่ะ ถ้าจะปั้นขึ้นมาฟาร์มอย่างเดียวก็หาตัวอื่นดีกว่านะครับ ที่มัน ฟาร์มได้ด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นได้ด้วย นี่ Martial Artist หรือโงกุลนะครับ ก็จะ skill จะเน้นไปทางโจมตีทางด้านเนี่ย def ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เท่าที่อ่าน skill นะ มามัมมี่ธาตุน้ำ skill ที่น่าสนใจคือ skill 3ครับ เป็น passive skill ทำให้ทุกการโจมตีมีโอกาสติด freeze 25% นะครับ1 turn skill ก็จะเน้นโจมตีตามเลือด นี่ครับ ทำเลือดเยอะๆ อันนี้ผมไม่ค่อยมีข้อมูลครับ ไม่ได้เล่นไม่มีคนใกล้ตัวเล่นด้วย ใครที่เล่นแล้วเจ๋งก็มาแนะนำได้ ต่อมาครับแฟรงเกนสไตน์ธาตุไฟเพิ่งธาตุน้ำเพิ่งรีวิว เพิ่งจับทำ6ดาวไปครับ ก็ถามว่า work ไหมจริงๆผมว่าถ้า skill เต็ม ใส่ rune extra turn ดีๆหน่อยผมว่าก็พอเล่นได้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ถึกมาก และ skill passive มันจะไม่โดนหักเกราะนะครับ น่าจะทนมือทนตีนได้ดีเลย ก็ ลองดูในรีวิวผมได้ครับ ผมก็ไปใช้งานบางส่วน ความน่าปั้นอยู่ในระดับกลางๆครับ หลังจากปั้นมาแล้วใช้งานแล้ว นะฮะนี่ skill 2 taunt นะครับ ก็คือ provoke ศัตรูทั้งหมด ซึ่งจะมีโอกาสติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้ท่าแรกคือทีเด็ดครับ ต่อย 2 hit ถ้าศัตรูไม่มี buff ก็จะเป็น 3 ฮิตนะครับ มีโอกาส stun ซึ่งติด stun ง่ายมาก บอกถ้าจะเล่น rune Extra Turn เป็นทางเลือกที่ดีครับ หรือจะใส่ดูดเลือดแบบผมก็ได้ แต่ไม่ค่อยเก่งมาก ตัวสุดท้าย Elven Ranger ครับ ก็ ไม่ค่อยมีข้อมูลตัวนี้เท่าไหร่เลย ส่วนมากจะเห็นคนไปเล่นไฟ เพื่อไว้ลงดัน Necro ขอโทษทีครับ ธาตุน้ำก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการแนะนำ monster ธาตุน้ำที่น่าปั้น ก็คือตัวที่ผมคิดว่าปั้นมาแล้วได้ใช้นะครับ จะมี Inferno น้ำ combo กับตัว damage ดีๆ ก็น่าเล่นเลย เหมาะสำหรับ Arena Guild War อะไรพวกนี้นะครับ Wolf น้ำก็ใช้ Guild War ได้ ใช้ลงดันอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่มันถึก มี heal แล้วก็มีเกราะแตก มีห้าม heal ด้วย ครบเครื่องใช้ได้เลยครับ ต่อมาก็พีชน้ำครับ พีชน้ำตัวนี้ไว้เป็นรถถังไว้แท้ง ยืนถึกๆนะครับ มี heal คอย support เพื่อน เน้น HP ล้วนๆไปครับ ต่อมาก็แม่มดน้ำ น่าปั้นเหมือนกัน ใช้ได้หลายสถานการณ์ครับ ลงมังกร B10 ทำลง Arena Guild War ก็ จัด combo ดีๆ แจ่มเลยครับ ต่อมาก็Grim Reaper ธาตุน้ำครับ ถ้าไม่มีธาตุมืด เอาน้ำมาช่วยไต่หอ hard ได้เหมือนกันครับ ส่วนตัวผมชอบ มากกว่ามืดด้วย ต่อมาก็ช้างน้ำครับ มีแล้วก็ปั้นได้เลย skill ทีเด็ดคือ heal พร้อม buff โล่นี่แหละครับ แล้วก็คอย provoke ได้ ลงหอได้ Guild War ได้ครับ เป็นรถถังดีๆนี่เอง ก็ น่าจะประมาณนี้นะคาวเกอร์ หายากหน่อย แฟรงเกนน้ำ อันนี้ผมว่าแล้วแต่ความชอบส่วนตัว แล้วแต่ความชอบแล้วกันครับ ผมก็เลยไม่ขอแนะนำก็จะเป็นตามที่เห็นครับ 6 ตัวใช่ปะ1 2 3 4 5 6 ตัวครับผมธาตุน้ำใครมีก็ลองปั้นกันดูครับ ก็หวังว่าการมาแนะนำครั้งนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่บ้างนะครับ และถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้ววันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พูดซะคอแห้งเลย <laughs> ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆจากผมได้ครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ